เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนอุทาหรณ์ที่ได้รับความสนใจบนโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อล่าสุดหญิงสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับ เธอได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าประสบการณ์สุดระทึกนะครับ หลังจากที่เธอนั้นเกือบตายเพียงเพราะกินแกงจืดไก่สับ จนถึงขั้นลั่นว่าใจจะขาดเลยทีเดียวจำความทรมานนี้ได้ขึ้นใจ เกือบไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่แล้ว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยครับ โดยล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา สาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับ เธอได้ออกมาโพสต์คลิปเตือนภัย คนที่ชอบเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด หรือว่าเคี้ยวไวนะครับ ซึ่งทำให้เธอใจเกือบขาด จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว โดยเธอนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุว่า อุทาหรณ์สอนใจตัวเอง มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนสำคัญมาก พร้อมกับระบุข้อความในคลิปอีกด้วยนะครับว่า เกือบตายเพราะแกงจืดไก่สับ เกือบไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่แล้ว เล่าไปเสียงยังสั่นอยู่เลย จำความทรมานนี้ได้ดี นอกจากนี้นะครับสาวผู้โพสต์เธอยังได้เผยอีกด้วยว่า ขอให้เรื่องนี้ของเราเป็นวิทยาทานแล้วกัน เรากำลังอยู่ที่ทำงานแล้วแกะอาหารกินปกติ เป็นต้มจืดไก่สับ แต่ไก่สับมันเป็นก้อนใหญ่หน่อย แล้วเรากินเข้าไป เราไปกลกินข้าวคำใหญ่ แล้วไก่มันติดคอ เกิดมาทั้งชีวิตเราไม่เคยมีอะไรติดคอเลย พอติดคอแล้วเราก็หายใจไม่ออก มันไปอุดที่หลอดลม กลืนก็ไม่เข้า คายก็ไม่ออก เราก็รีบวิ่งไปอาเจียน พี่รปภ.ก็มาถามเราว่าเราเป็นอะไร ไหวไหม เราก็ให้เขาทุบหลัง พอทุบหลังให้ไก่มันก็ออกมา เหมือนจะขาดอากาศหายใจตายแล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยหลายคนนะครับต่างรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าของคลิป พร้อมกับแนะนำด้วยนะครับว่า เวลาทานอาหารควรพยายามเคี้ยวให้ละเอียดที่สุด เพราะนอกจากจะทำให้เราปลอดภัยแล้ว ก็ยังส่งผลดีต่อระบบย่อยอาหารของเราอีกด้วยนั่นเองครับ